เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัดพอดแคสต์
พูดถึงนิยายรักๆใคร่ๆอ่ะ มันอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากนะแล้วก็แบบแม้กระทั่งละครอย่าง
ทัดดาวบุษยา
เจ้าฮะ
เจ้าฮะอะไรอีกมาลัยสามชายชิงชังทั้งหลายเลยแม้กระทั่งละครส่วนมากก็เป็นนิยายมาก่อนเรื่องรักๆใคร่ๆอะเนาะคนไทยเป็นไง
คือต่อให้ไม่ใช่คนไทยคือคนทั่วโลกอ่ะชอบอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
แล้วนิยายรักเนี่ยมีเยอะมากจริงๆนึกถึงสมัยก่อนมันมีเล่มละ5 บาท ที่
อันนั้นมันไอ้นี่หรือเปล่าที่เป็นรวมเรื่องผีหรือเปล่าเล่มละ5 บาท
มีแบบเป็นนิยายรักด้วยก็มี
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงนิยายที่เขาเรียกว่าเป็นนิยาย top tier ของโลก
เรียกว่าระดับวรรณกรรมเลย
ใช่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นต้องมีเรื่อง โรมิโอจูเลียต
โรเมโอจูเลียต
เจไม่แน่ใจว่ามันมีในหนังสือเรียนหรือเปล่านะแต่ว่าครั้งแรกที่เจรู้จักอะหน้าตอนนั้นน่าจะตอนเด็กแล้วเพราะว่าหนังอะเจไม่แน่ใจว่ามันช่วงก้าวไหนแต่มันปีประมาณ199อะไรสักอย่างมีหนังเรื่องโรมิโอจูเลียตที่ลีโอเล่น
ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเล่นเป็นฉบับที่ค่อนข้างทำให้
ใช่
modern หน่อย
ใช่ก็จะมีความดัดแปลงแหละ
ก็ เป็นสมัยใหม่แต่ว่า
ใช่แต่ก็ สนุกชอบแต่ตอนนั้นเราดูตอนเด็กเราก็คงจะไม่ได้อินเหมือนวันนี้ที่เอาพูดตรงๆว่าพอมันต้องพูดเรื่องนี้เราก็มีกลับไปดูแต่ไม่ได้ดูทั้งหมดดูแค่บางซีนอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำงานกับความรู้สึกอะกับเรื่องของความรัก
นวนิยายระดับโลกเนี่ยก็เอาเรื่องความรักเข้ามาเขียนเยอะเพราะความรักมันแทรกอยู่ในทุกมิติวัฒนธรรมอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของมนุษย์
เสียชาติว่าง่ายๆแม้กระทั่งในอังกฤษซึ่งเขาเป็นต้นตำรับวัฒนธรรมหลายอย่างเนี่ยเขาก็มีมหากวีคนหนึ่งก็คือวิลเลียมเชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์เป็นนักเขียนที่มีผลงานชื่อดังเยอะมากอย่าง My Friend Jared ซึ่งรัชกาลที่6แปลเป็นเรื่องเพื่อนแท้มิตรแท้
เคยได้ยิน
ไหนจะ เรื่องเวนิสวานิสอันนี้ก็เคยได้ยินหรือเรื่องที่ดังมากๆของเขาก็คือโรเมโอและจูเลียตซึ่งเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกๆของเขาเลยเรื่องนี้ดังมากแล้วก็อย่างที่เราเล่าไปตอนต้นเลยว่าทำเป็นละครเวทีทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยหลายเวอร์ชั่นมากๆแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักโรเมโอจูเลียตเลยในโลกของคนที่รู้จักภาษาอังกฤษซึ่งตัวเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมความรักเนาะที่เรียกว่าบรรลือโลกจริงๆแก่นของเรื่องนี้ก็คือความรักของคนสองคนเนาะที่โดนความขัดแย้งของตระกูลใหญ่ของตัวเองนั่นแหละเป็นตัวขัดขวางไว้ทำให้มันจบแบบโศกนาฏกรรม
อันนี้ก็เคยได้ยิน อืม
เราไปเล่าเรื่องย่อๆของเรื่องนี้แล้วกัน
โอเค
ก็คือที่นครเวโรนามีตระกูลใหญ่2ตระกูลในฉบับภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่ายังมี2ตระกูลกิตติศักดิ์เสมอกันก็คือเป็นตระกูลที่แบบ ไม่มีใครลงใครอ่ะชื่อว่ามอนตาคิวกับคาปูเลตตระกูลมอนตาคิวเนี่ยก็จะไม่ลงรอยกับคาปูเลตก็ถ้าเกิดดูตามเรื่องไปลองอ่านดูเขาจะปะดาบกลางตลาดกันบ่อยๆก็คือเดินผ่านกันก็มองแล้วเฮ้ยไอ้พวกมอนตาคิวมาแล้วก็ไอ้พวกคาปูเลตมาแล้วก็ชักดาบฟาดกันสักหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับให้เลือดออกแบบว่า
อืม เช็คซะหน่อยอ่ะ
เช็คซะหน่อยใช่ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดในฉบับหนังสือเนี่ยเปิดมาฉากแรกก็คือฉากตีกันก็ไม่มีปัญหาหรอกตีไปก็ตีกันไปไม่มีปัญหาจนกระทั่งบุตรชายรูปงามของตระกูลมอนตาคิวก็คือ
อ่า
โรเมโอด้วยความซนชายหนุ่มเจ้าสำราญ รู้ว่าคืนนี้จะมีงานเลี้ยงของพวกคาปูเลตเป็นงานเลี้ยงแบบหน้ากากนึกออกไหม
อืม
ก็ปลอมตัวเข้าไปในงาน ปลอมตัวไปก็คิดว่าไปเที่ยวสนุกอ่ะถ้าเกิดจะหาเรื่องด้วยก็เป็นของแถมจนกระทั่งในงานเลี้ยงเนี้ย โรเมโอก็ดันไปเจอกับจูเลียตพอสองคนนี้เจอกันแล้วก็กลายเป็นรักแรกพบก็เลยไปนัดเจอกันที่บนระเบียงก็คือ นึกภาพเป็นภาพวาดหรือจะขึ้นให้ดูเป็นภาพวาดที่อมตะมากก็คือคุณหนูจูเลียตเนี่ยโผล่ออกมาทางหน้าต่างแล้วโรเมโอก็ปีนขึ้นไปก็เป็นการคุยกันเฉยๆระหว่างโรเมโอกับจูเลียตแต่แบบบทหวานมากอย่างโรเมโอกำลังจะไปแล้ว จูเลียตถามว่าทำไมยังไม่ไปนึกไม่ออกว่าจะพูดเรื่องอะไรจูเลียตก็เลยบอกว่าถ้านึกไม่ออกจะรออยู่ตรงนี้โรเมโอก็เลยบอกว่างั้นจะนึกไม่ออกไปตลอดชีวิตเพื่อให้เธอยืนรอฉันอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ยืนซะ
ยืนซะอย่าไปไหนอีกแต่ถ้าเกิดพอเป็นตัววรรณกรรมหรือตัวละครเวทีอ่ะมันสวยงามใช่ถ้าเกิดมาพูดอย่างเงี้ยอาจจะดูแปลกๆแต่ในละครเวทีจะสวยงามมาก
อ่า มันสวยงาม ใช่ อันเนี้ยเจ๊เคยอ่านเจอ เป็นบทความ เล่าเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคือเจ๊ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจริงแท้แค่ไหนคือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะก่อนที่โรมิโอจะไปเจอกับจูเลียตอ่ะเขาเคยมีคนในใจไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเขาก็เหมือนกับบอกว่าให้ดวงตาของเจ้าพิจารณาความงามอื่นบ้าง
ใช่
ก่อนที่จะไปเจอ
อันนี้ก็มีส่วนของเรื่องนี้อยู่แล้วก็พอเขาได้เจอจูเลียตเขาก็หลงรักจริงๆอะเนาะเรื่องของโรเมโอกับจูเลียตก็คือรักแรกพบจริงๆภายในค่ำคืนเดียว
เป็น Love at first sight เนอะแบบเห็นปุ๊บแล้วรักเลยเคยรู้สึกแบบนั้นกับใครบ้างไหม
เคยรู้สึก at first sight กับใครบ้างเหรอ อาจจะลืมไปแล้วก็ได้
ถ้าเกิดมันใช่จริงๆเธอจะไม่มีทางลืม
แสดงว่ามันคงไม่ใช่
ใช่อ่าโอเค
เศร้าจัง
หลังจากนั้นที่เขาบอกว่าจะรอคอยอยู่ตรงนี้เรายังไงต่อจ๊ะ
วันรุ่งขึ้น ช่วงเวลาต่อมาเนาะก็สองคนนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าความรักของเขาสองคนมันเป็นไปได้ยากเหลือเกินเพราะอะไร ม่านประเพณี
ตระกูลสองตระกูลอะ
ตระกูลสองตระกูลซึ่งจ้องจะเล่นกันอยู่ตลอดเวลาก็เลยแอบแต่งงานกันดีกว่าไปหาคุณพ่อบาทหลวงที่วัดก็คือโบสถ์ให้คุณพ่อบาทหลวงทำพิธีสมรสให้คุณพ่อบาทหลวงเห็นแก่ความรักของชายหนุ่มสองคนนี้ซึ่งในแง่วรรณกรรมเนี่ยสมจริงนะแต่ในแง่ความเป็นจริงคุณพ่อคนนึงแล้วไอ้ชายหนุ่มผู้หญิงสาวที่เพิ่งเจอกันเมื่อคืนบอกแต่งงานให้หน่อยคุณพ่อคุณพ่อเห็นสงสารทำพิธีแต่งงานให้สองคนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันก็คงจะลักลอบไปมาหากันไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
ใช่ แต่งงานเลย อือหือ
สองคนก็เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างสุขนาฏกรรมนะตอนแรกอะ
สุขนาฏกรรม
ถ้าสุข happy ถ้าโศกนาฏกรรมสุขกับโศกนะถ้าสุข happy โศกไม่ happy
อืม
ง่ายๆมันก็สุขนาฏกรรมแล้วแหละอย่างน้อยถึงให้ตระกูลสองตระกูลไม่ยอมรับกันอาจจะเธอกับฉันก็มีความสุขด้วยกันน่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหม
แต่แบบถ้าเป็นแบบบางครอบครัวอะไรเงี้ยในแง่มุมหนึ่งอะอันนี้อาจจะเป็นในแง่วรรณกรรม ก็จะมีบางฝั่งที่แบบว่าในเมื่อลูกมันรักกันแล้วเราก็ดีกันซะเถอะ
ใช่
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้เป็นเช่นนั้นตระกูลสองตระกูลก็ยังไม่มีโอกาสได้รู้หรอกว่าลูกชายเธอลูกสาวฉันเป็นทองแผ่นเดียวกันไปแล้วนะจนกระทั่งเกิดเหตุร้ายขึ้นมาก็คือเมลคิวชิโอซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของโรเมโอเนี่ยไปทะเลาะวิวาทกับคนของตระกูลคาปูเลต แล้วก็ถูกฆ่าด้วยความชายหนุ่มอย่างโรเมโอเลือดร้อนไปแก้แค้น
มาทำเพื่อนกูได้ยังไง
มึงทำเพื่อนกูไปฆ่าคนของตระกูลคาปูเลต แน่นอนว่าเขาฆ่าของเธอนะผิดกฎหมายเหมือนกันแต่การที่เธอไปฆ่าเขาอะ ผิดกฎหมายเหมือนกันโทษที่ได้รับก็คือ
เนรเทศ
ใช่เจ้าผู้ครองนครสั่งให้เนรเทศโรเมโอไปอยู่ที่อื่นทีเนี้ยพ่อแม่ของจูเลียตก็จะบังคับให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับคนที่เตรียมไว้ซึ่งจูเลียตก็ตัวเองอ่ะมีสามีของตัวเองอยู่แล้วเขาเป็นสามีภรรยากันไปแล้วเนาะแต่จะพูดเรื่องนี้กับพ่อแม่ได้ยังไงอ่ะ
ก็พูดไม่ได้ไง
บ้านแตกสลายขาดเลยนะสองตระกูลรบกันแน่นอนถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ไปปรึกษาเดอะแบกของเรื่อง
บาทหลวงคนเดิม
คุณพ่อบาทหลวงคุณพ่อบาทหลวงก็เอาเรื่องมาให้ฉันอีกแล้วแหละ คุณพ่อบอกมียาอยู่ตัวหนึ่งที่กินแล้วจะเหมือนคนตายเลย ก็คือเหมือนคนนิทราไปอ่ะโดนสตาร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยวางแผนและ จูเลียตนะกับคุณพ่อบาทหลวงนะว่าจะใช้วิธีนี้ จูเลียตจะกินยาตัวนี้เข้าไปกินเข้าไปเพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยนิทราเหมือนคนตายพ่อแม่ของจูเลียตเนี่ยก็ต้องเอาจูเลียตไปฝังที่สุสานของเมืองจะมีการส่งม้าเร็ววิ่งไปบอกโรเมโอว่าให้รีบมาที่สุสานของเมืองนะแล้วรับเอาจูเลียตซึ่งตอนนั้นเนี่ยน่าจะฟื้นแล้วกลับไปอยู่ด้วยกันคราวนี้แผนทุกอย่างก็โดนวางไว้แบบ
Happy Ending
happy ending ไม่มีปัญหาแต่เผอิญเรื่องมันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกก็เริ่มแผนขั้นแรกเลยจูเลียตกินยาเข้าไปตื่นเช้ามาพ่อแม่ไปเห็นลูกตายไปแล้วซึ่งที่จริงยังไม่ตายก็จัดงานศพใหญ่โตแห่แหนไปไว้ที่สุสานของเมืองคราวนี้คุณพ่อบาทหลวงก็ส่งม้าเร็วไปแจ้งจูเลียตทีนี้ข่าวการตายของจูเลียตเนี่ยดังไปถึงเมืองที่โรเมโออยู่โรเมโอก็เลยรีบขี่ม้ากลับมาเพื่อจะมาร่วมงานศพนั่นแหละสวนทางกับ ม้าเร็ว ไม่ได้เจอกันโรเมโอก็มาจนถึงสุสานเปิดเข้าไปเจอศพของจูเลียตนอนอยู่ไม่รู้เรื่องทั้งหมดคนสงสารก็ไปนู่นแล้วโรเมโอก็มานี่แล้วคุณพ่อบาทหลวงก็ยังอยู่ที่วัดโรเมโอก็เสียใจมากที่เห็นภาพแบบนั้น ทำใจไม่ได้กินยาพิษให้ตัวเองตายลงไปซะโรเมโอตายได้สักพักให้ทายเกิดอะไรขึ้น
จูเลียตฟื้น
ใช่ยาที่จูเลียตกิน หมดฤทธิ์แล้วฟื้นขึ้นมา เจอโรเมโอนอนตายอยู่ ก็เสียใจเหมือนกันคราวนี้ก็เลยใช้กริดที่เป็นอาวุธประจำตัวของโรเมโอเนี่ยฆ่าตัวเองซะเพื่อที่จะได้ไปอยู่ด้วยกันในความตายตราบนิรันดร
อืม
คนที่มาถึงก็คือคุณพ่อบาทหลวง ก็เห็นว่าทั้งหมดที่วางแผนไว้อะ ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย
นี่คือปัญหาของการประสานงานนะคะทุกคน
นี่คือปัญหาการประสานงานจริงๆ
อืม
คุณพ่อบาทหลวงเห็นก็เอาเรื่องออกไปบอกทุกคนเจ้าผู้ครองนครก็เรียกสองตระกูลมาให้ดูว่าเพราะความขัดแย้งของทั้งมอนตากิวและก็คาปูเลตทำให้เด็กสองคนนี้ต้องตาย
อืม
แล้วความรักก็ไม่สมหวัง
อืม
หลังจากเหตุการณ์นั้นสองตระกูลก็หันหน้าเข้าคุยกันแล้วก็กลับมาสมานสามัคคีกันเรื่องก็จบแบบสุขนาฏกรรมหน่อยนึงแล้วก็โศกนาฏกรรมหน่อยนึง
คือมันเป็นสุขนาฏกรรมในตอนแรกแหละแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบด้วยโศกนาฏกรรมแหละเราว่า
ใช่ แต่ชอบฉากจบนะฉากจบของเรื่องฉบับเวอร์ชันที่ผมดูอ่ะคือ คนที่เคยปะดาบกันมาก่อนทุกคนมาดูศพของสองคนแล้วฉากเดินกลับค่อยๆจูงมือจับกลับกันออกไปประมาณว่าท่านเห็นผลแล้วใช่ไหมว่าไอ้การทะเลาะกันมันเป็นยังไง
ส่วนเจชอบซีนที่จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เขาจะเวอร์ชันที่เจดูเป็นยิงเนาะก่อนที่เขาจะยิงตัวเองอ่ะเขาจูบ เพื่อที่จะเอาพิษในร่างของ โรมิโออ่ะมาอยู่ในร่างของเขาและเพื่อที่จะไปพร้อมกันแต่ว่าด้วยความที่พิษมันน้อยแล้วอ่ะ
เรื่องนี้ก็ให้แง่คิดเราเยอะเหมือนกันถึงมันจะแต่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะเพราะอะไรบางครั้งความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักเริ่มไม่ใช่เรื่องของคนสองคนน่ะ มันก็เริ่มที่จะไม่โอเคแล้วอ่ะแล้วผลที่ตามมาไม่ค่อยดีเสมออยู่แล้ว
ใช่เนี่ยเป็นเรื่องคลาสสิก
เป็นเรื่องคลาสสิกจริงๆเพราะว่าการโดนกีดกันการที่ให้ความรักเป็นของบุคคลที่2หรือ3ไม่ว่าในกรณีพันธะใดก็ตาม
อืม
ยังไงก็ไม่เกิดผลดี
อืม
แน่นอน
คือมันไม่ใช่แค่กับนิยายของต่างประเทศแม้กระทั่งละครไทยเองที่แบบแนวพ่อแม่กีดกันความรักอย่างเรื่องชิงฉัง
ใช่ ก็คือเป็นพล็อต
อืม
คลาสสิกอยู่แล้วลูกชายคนจนแม่ยายไม่ชอบอย่างเรื่องรอยไถอะไรพวกเนี้ย
อืม ทุกเรื่อง
เก่าๆทุกเรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้
จริง
และสุดท้ายก็จะเห็นเลยว่าการพยายามกีดกันมันอาจสำเร็จแหละแต่ความรักในเขาสมบูรณ์หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะอ่ะจบจากเรื่องโรมิโอจูเลียตแล้วเราไปกันที่เรื่องของวรรณกรรมจีนที่เราจะคุ้นชินกันกับพล็อตประมาณว่าคุณหนูรักกับแม่ทัพหรือทหารราชบริพารที่ใกล้ชิด
เรานึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความฝันในหอแดง
เรื่องนี้สมหวังไหม
เรื่องนี้ต้องค่อยๆเล่าไปดีกว่ามันเป็นให้แง่มุมหลายอย่างเหมือนกันไม่สปอยดีกว่า
ไม่สปอยด้วย โอเค
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากยกมาเพราะว่าเป็น1ใน4สุดยอดวรรณกรรมจีนวรรณกรรมจีนเนี่ยเป็น1ใน4สุดยอดเนี่ยมีอยู่4เรื่อง เรื่องไซฮั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมัยประเทศจีนแตกแยกเป็นหลายแผ่นดินเนาะแล้วก็มาเรื่องสามก๊กอันนี้ใครก็รู้จักสมัยจีนฮั่นแตกเป็น3แผ่นดินใหญ่แล้วก็มาเรื่องของไซอิ๋วอันนี้ทุกคนรู้จักแน่นอน
รู้จัก
ก็คือการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกของพระภิกษุเสวียนจังหรือพระถังซัมจั๋ง
ใช่ ใช่บางทีก็เอาแบบเหยาะในอาหารอันนั้นซีอิ๊ว
ไปไงอะ
ต่อไปเรื่องที่สี่ค่ะ
เรื่องที่4คือความฝันในหอแดงซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยน่าจะรู้จักน้อยที่สุด
อันเนี้ยเราได้ยินครั้งแรกตอนที่คุยกันแล้วจบบอกว่าอยากเล่าเรื่องนี้มากเพราะจบบอกว่าอ่านแล้วรู้สึกแบบประทับจิตประทับใจมาก
เรื่องนี้เป็นวรรณกรรมที่สะท้อนสังคมจีนในยุค ที่เรียกว่าสมัยราชวงศ์แมนจูหรือราชวงศ์ชิงตรงกับกษัตริย์ชื่อจักรพรรดิเฉียนหลงเป็นช่วงที่สังคมศักดินาจีนเนี่ยฟอนเฟะซึ่งเขามีกฎหมายที่เรียกกันว่าคุกอักษรคุกอักษรคือกักขังตัวหนังสือไม่ให้คนเขียนวิพากษ์วิจารณ์ราชสำนักหรือระบบการเมืองเพราะฉะนั้นผู้ที่แต่งเรื่องนี้ก็คือเฉาเสวี่ยฉินเนี่ยเรียกว่าเป็นนักเขียนคนสำคัญในยุคนั้นต้องใช้กลเม็ดเด็ดพายกลวิธีในการประพันธ์จำนวนมากเพื่อหลบคุกอักษรให้พ้น
อืม กลเม็ดเด็ดพรายไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
ก็คือเรียกว่าใช้ลูกเล่นทางภาษาในการหลบมุมแต่คนอ่านถ้าเข้าใจก็จะอ้อเธอพูดถึงเรื่องนี้อยู่
อืม ก็อารมณ์เหมือนสัญญาแหละสัญญาที่ซ่อนอยู่
ใช่ โดยการเขียนเล่าเรื่องย้อนไปในสมัยพื้นหลังราชวงศ์ก่อนหน้าก็คือยุคของราชวงศ์หมิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะเพราะถ้าเกิดเรื่องจริงแล้วเนี่ยมีตัวละครเป็นร้อยเป็นร้อยๆตัวเลยแล้วก็ยาวประมาณ120ตอนซึ่งเราจะเล่าแก่นของเรื่องสาระจับใจความให้ได้ว่าเรื่องนี้เริ่มต้นตอนที่หลินไต้อี้มาอาศัยอยู่ที่จวนหลงกัวคือจวนหลงกัวเนี่ยก็เป็นบ้านใหญ่ เนาะแล้วก็หลินไต้อี้นางเอกของเรื่องเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนโดนส่งมาฝึกมารยาทอะไรทำนองนั้นเนี่ยแหละทำให้มารู้จักกับพระเอกของเรื่องก็คือเจี่ยเป่าอี้เจี่ยเป่าอี้ก็จะเป็นตัวพระเอกของเรื่องนะแล้วก็จะได้รู้จักอีกคนนึงด้วยที่นี่ซึ่งก็เป็นญาติเหมือนกันที่โดนส่งตัวมาอยู่ที่นี่เหมือนกันก็คือเซี่ยเป่าไช่
มาถึงตรงนี้แล้วถ้าแบบใครรู้สึกว่าเออชื่อเยอะนะคะเอากระดาษค่ะปากกาเขียนเพราะว่าเราเองเป็นเหมือนกันเวลาแบบอ่านหนังสือหรือว่าดูซีรีส์แล้วแบบชื่อตัวละครเยอะเราจะมาจดก่อนแล้วก็จดลักษณะพิเศษว่าคนนี้คือใครมีความสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบเออแบบไหลไปกับเรื่องง่ายขึ้น
ใช่ กลับมาที่เรื่องความฝันในหอแดงเนาะ หลินไต้อี้แล้วก็เจี่ยเป่าอี้เซี่ยเป่าไช่3คนเนี่ยก็โตมาด้วยกันเหมือนโตมาด้วยกันโตมาจนถึงวัยที่เริ่มรู้จักสิ่งที่เรียกว่า
ความรัก
ความรักเริ่มสมัครชั้นต้นนะหนไหนนั่นแหละคนสองคนรักกันตอนนี้ก็คือเจี่ยเป่าอี้พระเอกแล้วก็หลินไต้อี้ซึ่งเป็นนางเอก มันคงไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดเซี่ยเป่าไช่ที่โตมาด้วยกัน ดันชอบพระเอกเหมือนกัน
รักสามเศร้าหรือเปล่า
เป็นรักสามเศร้านั่นเองทำให้เป็นต้นตอปัญหาที่สำคัญของเรื่องนี้ทีนี้ก็เมื่อถึงวัยที่ทั้ง3คนถึงวัยที่จะออกเรือนใช้คำว่าออกเรือนก็คือแต่งงานนั่นแหละ
อือฮึ
ผู้ใหญ่ในบ้านก็คือนางเหล่าไท่ไท่แล้วก็หวังฮูหยินน่ะก็มองว่าคู่ที่เหมาะสมกันเนี่ยคือเซี่ยเป่าไช่กับเจี่ยเป่าอี้ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องเขาลืมนางเอกไปเพราะอะไรรู้ไหมนางเอกคือหลินไต้อี้อ่ะสุขภาพเธอไม่แข็งแรงแล้วคนจีนเนี่ยก็จะมีค่านิยมคนที่จะมาเป็นสะใภ้ของบ้านแข็งแรงมีลูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เซี่ยเป่าไช่เนี่ยได้แต่งงานกับเจี่ยเป่าอี้แต่เขาก็รู้ว่าเด็กสองคนรักกันอยู่เจี่ยเป่าอี้รักกับหลินไต้อี้ทำยังไงอะคราวนี้เรื่องก็ไปตกที่หวังซีฟงซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของลูกพี่ลูกน้องของเจี่ยเป่าอี้
อืม จะต้องมีลูก โหนับญาติกันยาวเกิน
นับญาติกันแบบพยายามคิดอยู่ว่าควรเรียกว่าอะไร นางเป็นเรียกว่าจอมวางแผนก็วางแผนซ้อนแผนเหมือนลวงอะว่าเจี่ยเป่าอี้จะได้แต่งกับหลินไต้อี้นะแต่สุดท้ายจริงๆแล้วโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นเซี่ยเป่าไช่
เปลี่ยนณวันแต่งเหรอ
เปลี่ยนทำกันหลายขั้นตอนมากซึ่งถ้าเราไปลงรายละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่จบแต่ขอให้รู้ว่าคู่บ่าวสาวโดนหักหลังอ่ะคือไม่สมหวังในความรักแต่ให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ใหญ่แทนที่เจี่ยเป่าอี้จะได้แต่งกับหลินไต้อี้กลายเป็นต้องไปแต่งกับเซี่ยเป่าไช่เขาไม่ได้มองว่าเธอจะรักกันหรือเปล่าเขามองว่านั่นคือความหวังความรอดของตระกูล
ก็คือเนี่ยแหละคือที่มาของคำว่าแบบความรักไม่ใช่แค่เรื่องคนสองคนที่แท้จริงอะ
ใช่ ทีนี้เราเคยเล่าไว้แล้วว่าหลินไต้อี้สุขภาพไม่ดีอยู่ใช่ไหมพอรู้ว่าคนรักจะต้องแต่งงาน
ตรอมใจไหม
ตรอมใจและตายในคืนวันแต่งงานของเจี่ยเป่าอี้กับเซี่ยเป่าไช่
เศร้าจัง
ใช่ ก็จบกับแบบโศกนาฏกรรมแล้วโศกนาฏกรรมไม่จบแค่นั้นจวนหลงกัวเนี่ยด้วยความฟอนเฟะที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องรักๆใคร่ๆ
อืม
ด้วยความเป็นตระกูลใหญ่มีการทุจริตนั่นนี่ต่างๆมากมายราชสำนักสั่งตรวจสอบทรัพย์สินของตระกูลแล้วก็เกิดการริบทรัพย์ถอดยศถอดตำแหน่งกันมากมายถึงเวลานั้นเนี่ยฮ่องเต้ยังใจดีอยู่ว่าคืนทรัพย์สินให้บ้างแล้วก็คืนตำแหน่งให้บ้างให้ไม่ต้องตกระกำลำบากถึงขั้นที่ต้องเป็นคนซัดเซพเนจรนะแต่ถึงวันนั้นน่ะเจียเปาอี้รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้แต่งงานกับคนที่ตัวเองรักและแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายคนที่เป็นจอมวางแผนก็ปังลาโลกกันไปทีละคนละคนทรัพย์สมบัติก็ล่อยหลอก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วเจียเปาอี้ก็เลยเลือกที่จะตามนักพจน์คนหนึ่งออกแสวงหาโลกุตตรธรรมก็คือละโลกียธรรมแล้วไปหาทางสงบสุขออกติดตาม
อืม
นักพจน์แล้วก็หายไปเลยเชื่อว่าเขาเนี่ยไปแสวงหาความสงบสุขแล้วก็ไม่มีใครพบเขาอีกเลยเรื่องก็จบแบบกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจไป
อืม
ในเรื่องที่ว่าตำหนักตำหนักหนึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องพวกนี้และสุดท้ายคนเรากลับมาหาความสงบอีกครั้งหนึ่ง
อืมมันดูเป็นเรื่องแบบความชิงชัง
ชิงช้างอิจฉาริษยาจริงๆอย่างที่เราว่าแหละเมื่อใดก็ตามที่ความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนน่ะเมื่อนั้นปัญหาเกิดแน่นอน
แล้วก็จบด้วยโศกนาฏกรรม
ใช่เรื่องนี้ยังไงก็โศกนาฏกรรมแต่ก็ยังดีที่ว่าอย่างน้อยเจียเป่าอี้ก็ยังตั้งสติได้แล้วออกหาความสงบให้ชีวิตอันนั้นก็เป็นเรื่องที่แบบ ฉีกไปอีกเวนึงเหมือนกันชอบเหมือนกัน
อืม ผ่านไปแล้ว2วรรณกรรมก็คือของอังกฤษและจีนซึ่งแต่ละเรื่องก็คือจำชื่อจำอะไรยากหมดค่ะเดี๋ยวเราจะมากันที่เรื่องต่อไปซึ่งเรื่องนี้ทุกคนรู้จักและไม่ต้องเอาปากกามาจดชื่อใดๆนะคือเรื่องของแม่นาค
เรื่องของแม่นาคเราเคยเล่าไว้ตั้งแต่ทำ EP แรกๆเลยที่ตามหาแม่นาคตัวจริงแต่
ใช่
EP นี้เราจะไม่มาตามหาแม่นาคตัวจริงกันนะ
เราจะมาพูด angle ความรัก
ใช่ซึ่งแม่นาคพระโขนงในฉบับที่พวกเรารู้จักเนี่ยมีต้นเค้ามาจากบทละครเรื่องอีนาคพระโขนงซึ่งนิพนธ์โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ท่านเป็นผู้แต่งบทละครที่ทรงพระปรีชามากแล้วก็โดนดัดแปลงสืบทอดมาจนถึงแม่นาคในเวอร์ชั่นปัจจุบันซึ่งเราอาจจะสรุปเรื่องสั้นง่ายๆว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งที่บางพระโขนงสามีชื่อ
นายมาก
นายมาภรรยาก็คือ
นางนาค
นางนาค
สามีไปรบ
สามีไปรบ ภรรยาอยู่ที่บ้านก็คลอดลูกคลอดลูกแล้วก็ตายที่เรียกว่าตายทั้งกลมใครอยากดูเรื่องตายทั้งกลมไปดู
อืม
EP แม่นาคนะครับเราอธิบายเรื่องการตายทั้งกลมไว้เสร็จแล้วพอสามีกลับมาก็ไม่รู้ว่าภรรยาตายแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะ เพราะว่าชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองไม่กล้ามาพูดเพราะว่าเดี๋ยวนางนาคจะมาหักคอ
ไม่กล้าพูด ใช่ ใช่จนกระทั่งวันหนึ่งแม่นาคตำน้ำพริกหรือทำกับข้าวอะไรสักอย่างแหละแล้วลูกมะนาวหล่น
ใช่
แล้วก็ยืดมือยาวออกไปเก็บซึ่งนั่นเป็นจุดที่ทำให้พ่อมากเพิ่งจะรู้ตัวว่าแม่นาคไม่ใช่คนแล้วก็เลยหนีแม่นาคก็อาละวาดตามระเบียบสุดท้ายแม่นาคก็จะโดนจับไปถ่วงน้ำโดยหมอผีมีวิชาเรื่องก็สงบไปแล้วมาอยู่วันหนึ่งอีกก็มี ตายายสองคนมาอยู่ใหม่ไม่รู้ไปทอดแหแล้วเจอหม้อก็เปิดหม้อดวงวิญญาณของแม่นาคก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่โดนกำราบเป็นครั้งสุดท้ายโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีของวัดระฆังหลังจากนั้นดวงวิญญาณของแม่นาคก็โดนควบคุมไว้ตลอดนิรันดรอันนี้ก็เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมความรักของพ่อมากกับแม่นาค
อืม ใช่ซึ่งหลายคนน่าจะรู้พล็อตเรื่องอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้เราจะมาเล่าแบบขยาย angle ความรักของสองคนนี้
อันนี้เราจะเล่าโดย ตัดแง่ของประวัติศาสตร์หรือแง่ของเรื่องข้อเท็จจริงออกไปนะเราอยากจะเล่าในแง่ของวรรณกรรมมองในมุมมองของความรัก
อือฮึรักเดียวใจเดียวผัวเดียวเมียเดียว
รักเดียวใจเดียว มันก็เป็นความรักแบบในอุดมคติที่คนทั่วไปแสวงหากันนะคนนึงก็รอคนนึงก็กลับมาแล้วก็มั่นคงถึงขนาดที่ว่าพอรู้ว่าแม่นาคตายแล้วพ่อมากก็บวชตลอดชีวิตไม่มีใครอีกอะไรแบบนี้แม้กระทั่งทุกวันนี้การขอพรที่ศาลแม่นาควัดมหาบุตรหลายคนก็ไปขอแม่นาคขอให้เจอความรักที่มั่นคงเหมือนแม่นาคเหมือนกันถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องพวกนี้มันจะได้มายากก็ตามแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องแง่มุมความรักที่ยิ่งใหญ่แหละแต่เราก็ย้ำเสมอว่าเป็นการมองในฐานะวรรณกรรมนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หรือหลักฐานที่มีอยู่ไปจับก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง
ถ้าพูดในแง่ความเป็นจริงอะถ้าสมมติเรามีคนรักแล้วคนรักตายจากไปอะถ้าเขากลับมาเรากลัวปะ
ผมไม่กลัว
ถ้าเป็นเจเจกลัว อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริงๆนะแบบว่าไม่ใช่เรื่องตำนานแม่นาคเรื่องเดียวหลายคนก็ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับดวงวิญญาณที่ยังรอคอยยังไม่ไปผุดไปเกิดเพื่อรอที่จะทำอะไรบางอย่างกับคนที่ตัวเองรักเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันเยอะหลายเรื่องเหมือนกัน
ใช่สามเรื่องที่เราพูดไปอะแม้จะเป็นเรื่องที่เกิดกันคนละมุมโลกคนละประเทศคนละภาษาแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของความรักที่มันสร้างอะไรบางอย่างมันคือพลังของความรักอะในความรู้สึกเรานะ
ชอบคำนึงที่พูดว่ามันเป็นคนละเรื่องคนละภาษาแต่ความรักคือภาษาสากล ที่ต่อให้พูดคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็สื่อสารผ่านกันได้ถามหน่อยถ้าเกิดเราไปดูวรรณกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอังกฤษเราอาจจะไม่เข้าใจดูวรรณกรรมการเมืองจีนเราอาจจะไม่เข้าใจแต่ทำไมพอเป็นวรรณกรรมความรักเราเข้าใจหัวอกหัวใจในฐานะเพื่อนมนุษย์เหมือนกันอันนี้เลยบอกว่าความรักคือภาษาสากลแล้วก็แทรกอยู่ในทุกมนุษยชาติจริงๆถึงขนาดที่ว่านิยายแต่งมาจากไหนชีวิตจริงคนเราก็เอาความรักในชีวิตจริงเนี่ยใส่เข้าไปในนิยายเรียกว่าเหมือนที่คนโบราณจะพูดอ่านนิยายหรือดูละครแล้วก็สะท้อนดูตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ อืม
Subscribe แล้วก็กดแตงให้กับช่อง Peepzdoc แล้วก็รายการโลกวิวัฒน์ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากให้เราทำเรื่องอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรนะคะสามารถพิมพ์เอาไว้ได้เลยและเราจะหยิบเอามาทำค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรอยากเล่าอะไรก็เข้ามาคุยเล่นกับพี่วัดหรือพี่วิหรือทีมงานคนอื่นๆก็ได้ครับผม
ค่ะและนี่ก็คือโลกวิ
วัดพอดแคสต์